ทั้งร่างกายและจิตใจของฉันมันควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิงเลย และตอนนี้โอกาสที่จะกลายเป็นนางเงือกก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกด้วย ฉันไม่รู้ว่าช่วงกลายพันธุ์อันแสนเลวร้ายนี้ จะยังคงอยู่ได้ไปอีกนานแค่ไหน และมันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกกี่รอบกี่หนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนที่เขาจะตื่น ฉันขอออกไปดูข้างนอก ฮึบ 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 ไหนดูซิว่ามีการเคลื่อนไหวของอะไรบ้าง นั่น มีคนอยู่ตรงนั้น พวกเขาคือพันธมิตรของชาคลาวนี่ ปล่อยผมไปนะ เดี๋ยวก่อน อากาเรสยังอยู่ที่นั่นนี่ เน่พวกคุณคิดจะทำอะไร อย่าทำแบบนี้นะ ฮะ อากาเรสคำรามอย่างเจ็บปวด ไม่นะ อากาเรส ฉันยอมให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ อย่าเพิ่งตายนะ ฮึบโอ้โอ้ เฮ้ย ดึงเขาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้น ฉันยิงนะ ให้ตายสิ ใครยิงฉันนะ รีบจับเขาไว้เร็วเข้า ให้ตายสิ จะต้องไม่มีใครเอาเขาไปได้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ส่งเสียงขู่ สวยแล้วไง ไอ้สารเลวพวกนี้ จะจับเขาไปที่ไหนกันแน่เนี่ย กาเรส